เห็ดเขาจะเป็นแห้งๆพี่น้องฝนบ่ตกโดนละ เห็ดเลยแห้ง แห้งซื่อๆบ่ได้เสียเด้อจ้ะ มันอันแห้งเนาะพี่
นั่งเลย ขับปุ๊บเขาเก็บเลย เราจะเห็นลายปะนี่เนาะ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
เธอแต่ จ้า
<laughs> ออกเสียงน้ำนะ
สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ หัวยุงเป็นยุงตีกันพี่น้อง เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องเมื่อนี้ก็ปลาเก็บเห็ดเนาะแล้วก็เมื่อนี้สาวแหล่สิมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังจ้ะพี่น้อง เรื่อง อยู่ประเทศนอร์เวย์มีโรงงานรับซื้อเห็ดแล้วแล้วก็ สาวแหล่ได้คุยกับพี่ผู้หนึงเนาะพี่จอยเพิ่นแนะนำมาเนาะจ้ะเพิ่นอยู่ทรอแฮมเนาะ มีโรงงานรับซื้อเห็ดเดี๋ยวสาวแหล่หันกล้อง ก่อนพี่น้องเพราะว่าสิเก็บเห็ดไปแล้วก็เว้ารายละเอียดสู่พี่น้องฟังนำเนาะ มื้อเช้านี้สาวแหล่ ได้โทรคุยกับเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นโทรมา ตอนแรกนะสาวแหล่ก็คิดว่าบ่มีเนาะเมื่อวานนี้ ไปเห็นเฟซบุ๊กเพิ่นเพราะว่าสาวแหล่กับเราเป็นหมู่กันในเฟซเนาะ แต่ว่าก็บ่เคยคุยกัน ส่วนตัวเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็น FC นะจ้ะ วันที่เพิ่น เอาเห็ดไปขายสาวแหล่ก็เลยไปคอมเมนต์ว่าเราไปขายสวีเดนหรือขายไสแล้วบัดนี้เราเลย โทรมาเนาะว่าบ่ได้ขายสวีเดนขายอยู่ทอแฮมแล้วก็ มีโรงงานรับซื้อ ราคาแพงนะว่าซั่นแล้วก็ คัน FC ท่านใดติดตามน้องตี จะรู้นะจ้ะ ว่าอยู่นอร์เวย์มีหม่องรับซื้อเพราะ หม่องที่สาวแหล่สิเว้าถึงน่ะคือโรงงานเดียวกันที่น้องตีเอาไปขายจ้ะ เพราะว่าเราเห็นสาวแหล่เก็บเห็ดหลายเนาะสาวแหล่ก็โพสต์ ในเฟซแน่ในเพจแน่แล้วก็ใน YouTube แน่แล้วก็เลย ทักมาถามว่าตอนนี้ยังเอาไปขายอยู่สวีเดนบ่สาวแหล่เลยว่าบ่ปีนี้บ่ได้เอาไป เพราะว่าสิเก็บ ส่งไทย เราก็เลยว่า คันมันหลายเห็ดหลายนะเอามาขายพี่ก็ได้ว่าซั่นแล้วว่าแต่เราก็บอกรายละเอียดว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใดแล้วก็ราคาเห็ดโลละเท่าใดเนาะ ราคาเห็ดโลละ120โครนเนาะ เห็ด เผิ่งหวาน เห็ด มันปูเหลือง มันปูดำ แล้วก็ เห็ดไอ้เอียก็ละ นางไก่ แล้วก็เห็ดนางไก่เขาก็รับซื้อ โลละ 120 เป็นโรงงานใหญ่ว่าซั่น พี่น้องก็สิคันท่านใดติดตามน้องตีก็สิรู้รายละเอียดดอกเนาะจ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็ท่านได้รู้รายละเอียด ปานใดเนาะเพราะว่าท่านได้ติดต่อกับ เจ้าของ บริษัทอยู่ แล้วก็หมากไม้เขาก็รับซื้อ แล้ว ผักก็รับซื้อจ้ะพี่น้องผักก็ ผักเอียงก็ละผักกูด ผักกูดฝรั่งเพิ่นก็รับซื้อเนาะ ก็เพราะว่าเขาเจ้าไปส่งตามโรงแรมแล้วก็ อบแห้ง เพราะว่าเพิ่นเก็บเพิ่นอยู่นอร์เวย์มา18 ปีแล้วเพิ่นเก็บ เห็ดหมากไม้ส่งโรงงานนี่มาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยแนะนำสาวแหล่ว่าเนาะสาวแหล่ก็ขอบคุณเพิ่นเนาะพี่จอยเนาะจ้ะ ชื่อเล่นเพิ่นพี่จอย สาวแหล่ว่ามันคุ้มอยู่ได้จ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ให้ราคาดีนะราคาแพงนำเนาะ โล120 120โคน แต่ว่าระยะทางขับรถนั่นก็คือ6 กิโลจ้ะพี่น้องน่าจะไปกลับ6 กิโลเนาะ แล้วเวลาเราไปขายเราก็ต้องบรรจุไปหลายๆแล้วก็เห็ดมันหลายแล้วพี่น้องเห็ดทางนี้เห็ดกับหมากไม้ พี่น้องก็สิถามว่าอ่ะ120โคนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่120โคนตีเป็นเงินไทยก็10โคนก็30 บาทเนาะพี่น้อง20โคนก็60 360จ้ะ โลละ360 บาทเนาะตีเป็นเงินบ้านเฮา แต่ว่าสาวแหล่ก็บ่แน่ใจอัตราเงินไม่ขึ้นมีลงเนาะจ้ะ พี่น้องผู้ใดเห็นเห็ดมันปูเหลืองแล้วจ้ะ เห็ดมันปูเหลือง ผู้ใดดอกไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่น้องพี่น้อง เออ ดอกงามพี่น้อง ดอกงาม อยากไล่เสียงรถเด้เนาะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สาวแหล่ลืมเว้าสู่ฟังนะจ๊ะ คือว่ามีพี่คนไทยเนาะ เพิ่นจะมาเก็บเห็ด สาวแหล่ก็เลยพาเพิ่นมานำเนาะ เพิ่นบ่มีหมู่เก็บเห็ด สาวแหล่เลยพาเพิ่นมาเก็บเห็ดนำ แล้วก็ตอนที่เพิ่นกลับไทยเนาะ สาวแหล่ฝากเพิ่นซื้อขนมเปี๊ยะให้ ขนมเปี๊ยะไส้เค็ม อยากแฮง เพิ่นก็ซื้อมาให้โดยที่บ่คิดเงินเนาะจ้ะ จ้ะ ก็บัดนี้เพิ่นเลยว่าเห็นสาวแหล่ลงเฟซเก็บเห็ด เพิ่นก็เลยอยากมาเก็บนำ ก็เลยพาเพิ่นมา ส่วนน้องเอน่ากับพ่ออยู่บ้านนะจ๊ะ เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์ ส่วนพี่เนยก็ตัดขาเห็ด เห็ดเขาจะเป็นแห้งๆ พี่น้อง ฝนบ่ตกโดนละ เห็ดเลยแห้ง แห้งซื่อๆ บ่ได้เสียเด้อจ้ะ แล้วก็จุดใดที่สาวแหล่เคยเก็บปีกายนี่ สาวแหล่ก็บอกเพิ่นเนาะ บอกเพิ่นว่าเก็บเอา แล้วเราก็หาจุดใหม่ ปุ่นนะพี่น้องปลานี่หลายหลาย พี่มันก็เก็บอยู่ปุ่นนะ <laughs> มันอันแห้งเนาะพี่
นั่งเลย ขับปุ๊บเขาเก็บเลย หัวจะเห็นลายปานนี้เนาะ
โอ้ย อันน้อยหลายก็หลาย
อันนั้นจงมากิน
เดี๋ยวน้องสิย่างไปข้างในพุ่นเด้อ พี่เก็บ เออพี่เก็บเอาทางนี่เดี๋ยวน้องสิย่างไปพุ่น ทานมีครับข้างใน เห็ดมันแห้งไหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะวะ มันค่อยบ่ตากยาก พี่น่ะพี่พ่นดอกน้อยเต็มเลย ดอกน้อยบ่เก็บ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เก็บเบื่อละ2 ชั่วโมงนะจ๊ะพี่น้อง เอา
สวัสดีค่ะ
เธอแต่งตัวเธอจะไปไหน
คลิปเป็น จ้ะ โอ้ย
อายซะบ่ยายเป็นสาวแล้วอายแล้ว เอ๊ะน่ากะขี่จักรยานน่าไปตัดขาเห็ดกัน พรุ่งนี้ไปเก็บเห็ดนะเธอ
ไม่
โย
อืม
มื้อไปเก็บเห็ดซอยแบะโอเคบ่
ไม่
จ้า
<laughs> ออกเสียงน้ำแน่ จ้าน้ำแน่ ออกเสียงน้ำแน่ สีดะ
มื้อนี้เช้าแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเนาะถ่ายน้อยๆเพราะว่าย้านพี่น้องเบื่อ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหลาย กำลังนั่งตัดขาเห็ดจ้า ใส่ถุงใส่เห็ดจ้าแหละแต่ได้เมียนอยู่ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย